สวัสดีครับนานะครับ วันนี้ก็จะมาทำเหยื่ออีกหนึ่งสูตรนะครับ เป็นสูตรปลาเกล็ดนะครับ สูตรปลาเกล็ดทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นพวกหลักๆก็จะอันนี้ปลาตะเพียนนะครับ สูตรนี้ครับ ก็ มาเริ่มลุยกันเลยครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอย่างแรกก็ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ นะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็นม ดัตมิล หนึ่งกล่อง แล้วก็ กล้วยหอมหนึ่งลูกนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมี หัวอาหารปลากินพืชนะครับนี่ครับ เอาแบบไวนะครับ นี่จะเป็นลำอ่อนนะครับนี่ครับลำอ่อนนะครับ ก็มาเริ่มมาเลยครับ เริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลยนะครับ ลำแรกครับลำนะครับ หนึ่งถ้วยตวง สองถ้วยตวงนะครับ สามถ้วยตวง ที่ลำจะใช้แค่สี่ถ้วยตวงนะครับ เป็นสูตร พอดีนะครับ นะครับสี่ถ้วยตวง เอาห้าเลยครับ ห้าถ้วยตวงน่าจะพอดีนะครับห้าถ้วยตวง อ่า ห้าถ้วยตวงนะครับมีถ้วยประมาณนี้นะครับผม มากไปแล้วครับ ลำห้าถ้วยตวง ต่อมานะครับก็จะเป็น หัวอาหารปลากินพืชนะครับ หัวอาหารปลากินพืชครึ่งนะครับ นะครับ ใช้ครึ่งถ้วยตวงนะครับก็เทลงไปเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าครับ ลำห้าถ้วยตวง หัวอาหารปลากินพืชครึ่งถ้วยนะครับครึ่งถ้วยตวงนะครับ โอเคครับ ก็ ต่อมาครับกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมหนึ่งลูกนะครับ นี่ครับ สูตรนี้หมักหนึ่งคืนนะครับ หมักแค่หนึ่งคืน แล้วก็ตอนเช้าก็ไปตกเลยครับ นี่โอ้เหนียวครับ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ กลิ่นหอมมากครับ นี่ครับ หอม ต่อมานะครับ นมนัทมิลครับ หนึ่งกล่อง นมนัทมิลหนึ่งกล่องครับ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่นะครับนะครับ ไข่ไก่หนึ่งลูกนะครับ ตัวนี้ขยำเลยนะครับ ขยำผสมไปเลยครับ เปลือกไข่ โอ้กลิ่นหอมเลยครับ นี่ก็หมักไว้หนึ่งคืนนะครับ เวลาเราจะไปตกนะครับ เราก็ผสมลำเพิ่มอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้พอดีนะครับอันนี้มันก็จะแฉะ แฉะนิดหน่อยนะครับ นะครับมันก็จะแฉะนิดหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ถ้าไปตกก็เพิ่มลำนิดนึงนะครับ นี่ครับเปลือกไข่ครับ นี่ก็เป็นใช้ได้นะครับนี่ครับ เป็นสูตรง่ายๆครับ นี่ครับ ก็ ร้านในก็เอาไปลองทำดูก็ได้นะครับสูตรนี้ ปลาเกล็ดก็พวกตลาดก็ปลาเกล็ดทั่วไปครับ กินครับ หมายธรรมชาติครับนี่ครับ กินหอมเลยครับหมักหนึ่งคืนพอดีครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ช่องเล็กๆหากินแบบบ้านเฮานะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ